กลับเข้าสู่รายการ Triple A Magazine Onair นะคะคุณผู้ชมคะรายการของเราก็จะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของชีวิตที่พี่น้องประชาชนได้ทุ่มเทน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อสร้างความอยู่ดีกินดีให้กับเขาวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปลงพื้นที่ที่บางปะหันอยุธยาค่ะเกษตรกรท่านนี้นำพืชผลทางการเกษตรมาสร้างมูลค่าเพิ่มสร้างรายได้ให้กับเขาอย่างยั่งยืนค่ะรายละเอียดเป็นอย่างไรไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ
ณัฐวุฒิเปล่งรัศมี เกษตรกรตำบลตานิม อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หนึ่งในประสงค์นิกรที่ได้เดินตามแนวหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในชีวิต จนนำไปสู่การพึ่งพาตนเอง และสามารถมีรายได้เลี้ยงครอบครัวอย่างยั่งยืน จากการทำเกษตรทฤษฎีใหม่
พ่อกับแม่คือเขาก็ เริ่มอายุมากขึ้นก็เลยรับช่วงต่อมา หลังเดิมเลยก็ทำนาเป็นอาชีพ มันเหมือนกับรายได้มันไม่พออีกอย่างหนึ่งมันไม่ตรงกับที่เราต้องการที่อยากจะทำก็เลยดูแบบอย่างจากในทีวีบ้างแล้วก็ไปดูปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหรือเกษตรก้าวหน้าอะไรพวกนี้ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านสอนให้เราปลูกพืชผักสวนครัวทำเกษตรแบบผสมผสานเพื่อให้มีรายได้เป็นวันเป็นอาทิตย์เป็นเดือนเป็นปีเราก็นำมาประยุกต์ใช้แรกเริ่มเลยเราก็ปลูกกอไผ่ไผ่ที่มันเป็นไผ่อินโดไผ่กินหน่อการดูแลรักษาคือเราไม่ต้องรดน้ำใส่ปุ๋ยมากมายปล่อยทำธรรมชาติบางครั้งเราก็ใส่ปุ๋ยบ้างพอหลังจากปลูกไผ่เสร็จแล้วเรามาปลูกมะนาวตอนนั้นช่วงมะนาวแพงเนาะแล้วก็มาทดลองปลูกพวก ลองกอง เงาะ ทุเรียน ค่อยๆทดลองปลูกมาเรื่อยๆแล้วก็ขุดบ่อปลามั่งดีกว่าแรกๆเลยก็จะเลี้ยงปลานิลซึ่งเลี้ยงง่ายโตไวช่วงนั้นราคาปลาก็ไม่ค่อยดี ก็เลยคุยกับแฟนว่างั้นจับส่งตลาดไม่ได้เราก็เอาขึ้นมาแปรรูปเลยไหมแฟนก็เลยเอาปลาขึ้นมามาทำปลาเค็มแดดเดียวปลาร้าปลาส้มแล้วก็แพ็คจำหน่ายหลังจากที่นำปลาเสร็จปุ๊บตามคันบ่อเราก็จะไปลงพวกผักพวกมะเขือพริกมะพร้าวพอหลังจากที่เราทำเสร็จปุ๊บก็ถึงหน้าฤดูทำนา เราก็ทำนาไปด้วยบนคันนาเราก็เห็นมันที่มันว่างเราก็จะไปลงพวกไม้ยืนต้นไม้ที่มีมูลค่าเป็นพวกไม้สักยางมะค่าโมง อะไรพวกนี้ก็คือเราเก็บไว้เป็นทุน น้ำหมักชีวภาพเราก็ทำกันเองจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเราก็ทำกันเองทำกันเองแล้วก็ใช้กันเองที่จะเน้นตรงนี้ก็คือมันไม่มีสารเคมีอยากให้ชุมชนกินของดีๆที่ปลอดสารพิษมากกว่าเรื่องสุขภาพก็จะได้ดีตามไปด้วยครับถามว่าประสบความสำเร็จไหม ที่คิดว่าก็ ยังไม่ประสบความสำเร็จนะมันไม่มีที่สิ้นสุดอะแต่ว่าถามว่ามีความสุขไหมมีความสุขมีความสุขตรงที่เราอยู่กับธรรมชาติ แล้วอยู่กับสิ่งแวดล้อมที่ดีบางครั้งเสาร์อาทิตย์ลูกๆก็จะมาช่วยกันทำกิจกรรมควาดต้นไม้ปลูกต้นไม้เนี่ยเป็นกิจกรรมของครอบครัวแล้วทำให้ครอบครัวมีความสุขเราก็ยังอยู่อยู่แบบมีความสุข ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวทางให้เราดีมากไม่ว่าคุณจะอยู่ในโลกไหนมุมไหน คุณสามารถที่จะเอาปรัชญาตัวนี้ไปใช้และคุณก็จะมีชีวิตที่มีความสุขและยืนอยู่ด้วยลำแข้งของตัวเองโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นอย่างผมผมก็เดินตามรอยท่านมา สี่ห้า ปีที่แล้วนะผมก็นำปรัชญาท่านมาใช้ควบคู่กันกับพื้นที่ที่เราทำอยู่ปรัชญาของท่านก็คือปลูกในสิ่งที่เรากินกินในสิ่งที่เราปลูกและท่านก็จะภูมิใจในสิ่งที่ท่านทำและท่านก็จะอยู่อยู่ได้ ตลอด ไม่ต้องไปพึ่งพาคนอื่น
เพื่อสนับสนุนโครงการ อี อี ซี ของรัฐบาลตามยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ได้กำหนดให้พื้นที่วังจันทร์วัลเล่ จังหวัดระยอง ซึ่งตั้งอยู่บนที่ดินของบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ประมาณ สามพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ไร่ ให้เป็นโครงการนำร่องเมืองอัจฉริยะ หรือ Smart City ภายใต้เขตนวัตกรรม ระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก อี อี ซี ไอ at วังจันทร์วัลเล่ โดยภายในโครงการ ปตท.ได้แบ่งโซนการพัฒนาพื้นที่ออกเป็น สาม โซนหลักดังนี้ หนึ่ง Education Zone พัฒนาพื้นที่เพื่อการศึกษาและการเรียนรู้ เสริมสร้างความเข้มแข็งให้การวิจัย สอง Innovation Zone การพัฒนาพื้นที่สำหรับงานวิจัยและนวัตกรรมของประเทศที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนา สี่ เมืองนวัตกรรม ได้แก่ Biopolis Agripolis Space Innopolis และ Food Innopolis และ สาม Community Zone การพัฒนาพื้นที่สำหรับการอยู่อาศัยและสันทนาการ เพื่อตอบสนองความต้องการให้กับนักวิจัยและครอบครัว รวมถึงชุมชนที่อยู่บริเวณโดยรอบ และประชาชนทั่วไป
พื้นที่โครงการนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ปตท.ตั้งใจที่จะสร้างให้เป็นนิคมที่เป็นฐานในการพัฒนาเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมของประเทศนะครับที่เรียกว่า อี ซี ไอ นะครับโดยในพื้นที่นี้ก็มีการจัดตั้งหลายอย่างเพื่อให้เป็นแพลตฟอร์มของภาคธุรกิจและก็สตาร์ทอัพทั้งหลายนะครับเราก็อยากจะให้องค์กรปตท.เนี่ยเป็นองค์กรที่มีส่วนผลักดันหรือว่าขับเคลื่อนสร้างนวัตกรรมใหม่ๆให้กับประเทศนะครับ
นับเป็นโครงการที่ปตท.มุ่งหวังที่จะสร้างความร่วมมือทุกภาคส่วน ช่วยขับเคลื่อนการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมให้เกิดขึ้น เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย ให้วังจันทร์วัลเล่เป็น Smart Natural Innovation Platform เมืองนวัตกรรมแห่งอนาคตของประเทศไทยได้อย่างสมบูรณ์ ทำให้เกิดการสร้างงาน สร้างอาชีพ และขยายผลต่อไปสู่การมีส่วนร่วมของชุมชน พร้อมนำพาประเทศไปสู่การพัฒนาที่มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนสืบไปในอนาคต